ว่าไงแตงโม
แบมพรุ่งนี้ว่างไหม
ว่างดิจะชวนไปไหนอ่ะ
ไปเที่ยวกัน
เฮ้ยไปดิ
โอ้โห แตงโม พาไม่ไหนวะเนี่ย
อย่างเงียบเลย
ก่อนโควิดต้องบอกซีวิไลช่วงหลังโควิดมาเนี่ยก็คนก็น้อยลง ห้องนี้ก็จะเป็นแบบครอบครัวสามารถนอนกันได้หกคน
ที่นี่ก็น่ามาพักอยู่นะ แต่มันดูเงียบเหงา
ปะงั้นเราไปหาอะไรทำกัน สมุนไพรแม่อบเชย แต่ว่าวันนี้เราน่าจะได้ทำเทียนหอมหรือเปล่า
กลิ่นหอม หืมกลิ่นตี
อ่าตรงนี้อ่ะคนเลยลูกคนเลยคนเลย
มนุษย์เลยอเลินมนุษย์
มนุษย์
อะไรมนุษย์ มนุษย์ คน เพื่อนๆไม่เข้าใจ
ว้าว
อร่อยค่ะ
ไปถามต่อไปกันเลยดีกว่า
ได้แต่ขอกินอีกคำหนึ่งขนมโบราณตระกูลเก่าใช่ไหมแต่ว่าวันนี้มีถั่วแปบ
โรยสูงสูง
ว้าว
แล้วเดี๋ยวเส้นมันจะเละ
อาเลินขนมไทยนี่
ตากรานวดเท้าเพื่อสุขภาพ
ดีนะเนี่ยอาเลินโอ้โห
กำลังมาดูอันนี้อยู่
แล้วเขาไปนวดกะลากันก็หาไปเถอะ อะไรจ้าใบที่ยี่สิบ
ดังคนจรเดินป่า พระนาลัย ลัดวิถีทางไกลในพนา ต้องโดนหนามเกี่ยวกีด ทำไมอ่ะ สรุปดีหรือไม่ดีวะ
ดี
จริงๆอ่ะจุดมุ่งหมายคุณลุงคือจะทำไว้รับเพื่อนฝูงรับญาติก็มาต่างจังหวัด
มือเนี่ยจับอันนี้
จับอันนี้ไว้ปึ๊บ
ฟั่มไปฟั่มไปโป๊ะโอ้โหหน้าหน้าตาจะดีว่ะ
ได้ไหมคะลุง
ใช้ได้ดีไก่ดีดีไก่นี่
ข้อมูลให้เราดูว่าแบบว่ามันเป็นอะไรยังไงเออเขาทำป้ายมาดีมากเลยเนาะ เขาคือเราเอง